สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้ผมก็อยู่ ผมก็จะมาสอนวิธีโหลดเกม Free Fire Max นั่นเองนะครับผมนะ ก็อัปเดต patch ใหม่นะครับผมนะ ก็ ตอนนี้ใน Play Store เขามีให้ลงทะเบียนกันแล้วนะครับผมนะ แต่สำหรับใครที่อดไม่ได้นะครับ ให้ทำตามคลิปนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดเข้าไปที่ Google ครับ แล้วก็กดค้นหาเลยนะครับผม กดค้นค้นหาคำว่า A A P K นะครับ A P K Combo นะครับผมนะ นี่ไง A P K Combo กดไปเลยนะครับ เฮ้ย โอเคนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะครับ มันก็จะมีขึ้นแบบนี้นะครับผมนะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับผมสำหรับใครที่ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนกดอันนี้นะครับผม โอเคนะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับผมนะครับ กดไปเลย โอเคนะครับผม นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนนะครับ กดมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับผม มุมบนนะครับ กดเข้าไป นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเออก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากดทำไมนะครับ เออ <laughs> แล้วก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับผมนะ นี่นะครับ เลื่อนมาข้างล่างนะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกดไปที่ตัวเกมนะ อย่าเพิ่งกดนะ นี่นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับอ่ะหยอกหยอกหยอกไม่ได้ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนกดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ เพิ่มเติมนะครับผม กดไปเลย นี่นะครับ แล้วก็มันจะมีโฆษณาขึ้นมาแบบนี้ กดตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็แล้วก็ให้คนเลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมา นี่นะครับ นี่นะมันก็จะมีแบบนี้นะครับผมนะ กดแล้วให้ทุกคนกดเข้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวนี่นะครับ กดไปเลย นี่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ ดาวน์โหลดไปเลยนะครับผม นี่นะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับผม นี่นะครับผม นี่ เอ พี เค Combo นะครับ โอเค แล้วแตะไปเลยนะครับ แตะไปเลยนะครับ นี่ กดติดตั้งไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนกด เฮ้ย ให้ทุกคนกดเปิดไปเลยนะครับ นี่นะครับไม่ต้องพูดมากนะครับ เปิดไปเลยในคลิปยาวนะครับ แล้วกด แล้วก็ ให้คนนะครับ กดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้ว <coughs> ให้ทุกคนนะครับ ตรงนี้นะครับ กดไปเลย โอ้โทรมาเวลางานอีกแล้ว นี่นะครับผมนะ แล้วเราก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับผม แล้วก็ให้ทุกคนนะครับ กดเข้ามาที่ Free Fire Max เลยนะครับผมนะ กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับผมนะ แล้วให้เรากดดาวน์โหลด เอ พี เค ไปเลยนะครับผม นี่กดไปเลย โอเคนะครับ นี่นะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผม แล้วก็ ให้ทุกคนนะครับกดตรงนี้ไปเลยนะครับ กดไปเลย นี่นะครับ ดาวน์โหลดแล้ว นี่นะครับผมนะ ใครใช้เน็ตบ้านก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ใครใช้เน็ตโทรศัพท์ก็ประมาณ สองชั่วโมงสามชั่วโมงนี่แหละมั้ง นะครับผมนะ ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวมาสอนตอนโหลดเสร็จนะครับผม โอเคนะครับผมนะ ก็หลังจากที่โหลดมาเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเข้าที่ดาวน์โหลดเลยนะครับ จริงๆนี่นะครับผมนะ นี่นะครับ กดดาวน์โหลดเลย แต่แต่จริงๆ แต่จริงๆเราโหลดในเว็บนั้นเลยก็ได้นะครับ จริงๆไม่ต้องโหลดก็ได้ ที่ผมบอกช้าไปก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ นี่นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนหาหา Free Fire Max ครับ นี่ นี่นะครับผม นี่ นี่ Free Fire Max นะครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลย เดี๋ยวกดยาก นี่นะครับ แต่อย่ากดอันแรกนะ อย่ากดอันแรกนะ ผมย้ำเลย อย่ากดอันแรกนะครับ ให้ทุกคนมากดอันนี้นะครับ นี่กดตรงดูนี้นะครับ กดตรงดูนี้นะ นี่นะครับ แล้วก็ให้ทุกคน เนี่ย นะครับ กดดีดาวน์โหลดนี้ไปเลย ดาวน์โหลดไปเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้ทุกคนกด กดนี่นะครับ ดีนะครับผม นี่นะครับ กดไปเลย นี่นะครับ แล้วก็ แล้วกด yes นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ นี่นะครับ กดไปเลย โอเคนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนกดตั้งค่านะครับ นี่นะครับ กดตั้งค่า แล้วก็กดตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็กดติดตั้งไปเลย โอเคนะครับ กดติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ออกไปนะครับ นี่นะครับ จะเห็นว่ามี Free Fire Max ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ให้คนเข้า แซด เอ ครับ นี่นะครับ แล้วก็กดตรง Android ครับ กดไปเลยแล้วก็กด โอ บี บี ครับ นี่นะครับ แล้วก็กด กดค้างนะครับ กดค้าง กดค้างนะครับ นี่ กดค้างไปเลย แล้วก็กดก๊อปนะครับ แล้วกดจุดสองจุด แล้วกดไปที่ Android โอ บี บี โอ บี บี ครับ โอ บี บี แล้วกดไอตัวนี้ครับ ตัวสีเขียวๆ นี่กดไปเลย โอเคนะครับ แล้วให้ทุกคนผมวางไปแล้วนะครับ ผมวางไปแล้ว ถ้าใครเป็นแบบนี้กดชุดถูกนะครับ จริงๆมันก็ไม่มีหรอกทุกคน เมื่อกี้ผมกดกดกดอันนั้น จริงๆทุกคนไม่มีหรอกทุกคนนะ เพราะผมเพราะทุกคนเพิ่งลงใหม่ๆไง นี่นะครับรอไปเลย นี่นะ เข้าไม่ได้หรือไม่ได้ยังไงคอมเมนต์บอกนะครับ จริงๆเฟซผมมีแต่ผมแต่ผมแต่ผมไม่ให้นะครับ นี่นะครับผมก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Free Fire Max นะครับผมนะ เดี๋ยวลองเข้าไปดู Data ก่อนว่ามันจะมี Free Fire Max หรือเปล่า มันก็ไม่มีอยู่แล้วเออนั่นแหละทุกคน มันไม่มีอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องไปดูมัน <laughs> เออนะครับ นี่ก็ให้แค่นี้นะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเข้าไปดูในตัวเกมกันเลย เออโอเคนะครับผมเราก็เข้ามาใน Free Fire Max เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวเราก็ดูดูไปนะครับ เดี๋ยวผมจะรออันนี้ก่อนนะครับ เล่นได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคนะครับผมอัปเดตเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับ นะครับผมนะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะครับ มันได้จริงอยู่แล้วทุกคนบอกเลย ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทุกคน เดี๋ยวรอไป โอเค นี่นะครับผม ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วสำหรับวิธีสมัครนะครับ ผมก็สอนไปคลิปที่แล้วแล้วนะครับ กดกดไปที่อื่นๆครับ แล้วกด Google ครับ Google นี่นะครับ ต้องสร้างบัญชีใหม่นะครับ ต้องสร้างบัญชีใหม่ ต้องเอาบัญชีใหม่เท่านั้นนะครับโอ้นี่ถามว่าอันนั้น อันนั้นได้ไหม คือสมัครเฟซได้ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวผมจะลองไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับผมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าเรานะครับ เราจะมีแมปใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูนะครับ เราจะมีแมปใหม่หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูนะครับบันทึกซีซั่นแล้ว ดูกลับมาอยู่ rank Silver นะครับผมนะ นี่ครับ ผมขอใช้ตัวละครแม็กซิมก่อน นี่นี่นี่
The crescendo of the
นี่แม็กซิมนะครับ โอเค เดี๋ยวดูนะครับมันจะมีแมปใหม่หรือเปล่า อ้าวไม่มีไอ้เหี้ยเออช่างมัน มีไม่มีไม่รู้ผมไม่รู้นะครับ ผมไม่ค่อยเก่ง ฟรีไฟแม็ก เท่าไหร่บิวบิวอะไร โอเคนะครับ อันนี้ อันนี้เติมนะครับ โมโคเจ็ดวันโอเคโอเคนะครับ กิจกรรมมีเยอะนะครับผม นี่นะครับ เล่นได้แน่นอนเลย เล่นได้แน่นอนครับ นี่นะครับ เล่นได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะไปสอนตั้งค่านะครับผม นี่นะครับ กดเข้าไปที่ระดับแม็กเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งออกคลิปนะครับ นี่นะครับ ถ้าให้ทุกคนปรับไอ้สองปุ่มนี้นะครับผมนะ นี่ กดไปที่แบบใหม่เลยนะครับ นี่นะครับผม กดไปที่แบบใหม่เลยนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับผมนะ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมจะไปลองสมัครเฟซให้ทุกคนดูนะครับว่ามันได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวผมจะไปสมัครเฟซให้ทุกคนดูนะครับ ไป โอเคนะครับ โอเคนะครับผมนะ นี่นะครับ สมัครเฟซไปเลยนะครับ ดูซิว่ามันจะได้หรือไม่ได้ อ้าวสมัครได้ แต่ลองดูนะครับว่ามันจะเริ่มเกมได้หรือเปล่า อ้าว ต้องใส่อันนี้นะครับ ใครรู้รหัสยืนยันอะไรก็ใส่ไปนะครับผมนะ โอเคนะครับ จริงๆมันเข้าได้แหละทุกคน แต่เราต้องใส่รหัสอีเมลอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะ ทางที่ดีก็คือ สมัครสมัคร ไอ ดี ใหม่นะครับ นี่นะครับผม นี่เข้าได้แน่นอนไม่สิ้นสุดการทดลองแน่นอนครับเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูโซฟีสไตล์ก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมนะก็เราก็ได้มาอยู่ใน Free Fire Max กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับปรุงก่อน โอ้โห นี่นะครับ ปรับปรุงก่อน แบบใหม่ เร็วนะครับ โอเค ปรับปรุงก่อนนะครับ ผมก็ไม่รู้แมปใหม่มันมีไหนกันหมดนะครับ มันมันเป็นแมปอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้เพราะผมเพิ่งมาเล่น Free Fire Max ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเรื่อง Free Fire Max เยอะหรอก แล้วไม่ต้องมาถามอะไรเกี่ยวกับเรื่อง Free Fire Max นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แมปใหม่มันอยู่ไหนผมก็ไม่รู้นะครับ ไม่ต้อง วี ไอ พี แน่นอนครับ วี พี เอ็น ไม่ต้องนะครับผมนะ นี่นะ นี่นะครับ เล่นได้ปกติเลย นี่นะครับ ลูกซอง ลูกซองเหมือนกันครับ นี่นะครับผม ผมบอกเลย ไม่ต้องใช้แอปอะไร รูดหัวง่ายแน่นอนครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนะครับผม โอเค อาจจะแหลกๆหน่อยนะ ไม่ต้องใช้แอปอะไรนะครับ โคตรรูดโคตรง่ายเลย อาจจะรูดไม่โดน นะครับ เอาสักหนึ่งหัวก่อน เอาสักหนึ่งหัวก่อน ผมจะปิดคลิปละ หนึ่งหัวโอเค บอกแล้วไม่ต้องใช้แอปครับ โอเคนะครับผมนะ ไม่ต้องใช้แอปได้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับงั้นวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันครับ